สวัสดีครับ ตูนทันโตโกโก้ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็จะมา ทำคลิป สั้นๆ สิบ นาทีนะครับ โดยใช้รูปแบบการถ่ายทำผ่าน TikTok นะครับ แล้วก็บันทึกลงนะครับ เพราะสลับกล้องหน้ากล้องหลังได้ ก็เป็นการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะนะครับ วันนี้อ่ะนะครับ นะฮะการสลับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ มานะครับนั่นคือต้นโกโก้ข้างบ้านนะครับ ที่เห็นอยู่ดกมากๆอันนี้ทำคลิปสั้นไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้การซื้อขายก็คึกคักมากกับตลาดนะครับ ตลาดของแต่ละที่แต่ละแห่งครับ คนซื้อก็โอ้โห วิ่งเข้าไปแต่ละที่จับจองกันนะครับ เพราะว่าบางบางที่ก็ยังสุกไม่เยอะนะครับ ปีนี้ฝนช้าก็สุกไม่เยอะ มาดูอีกนิดนึงครับว่า โกโก้นะครับ นะฮะคัดลูกทิ้งอันนี้ไม่สุกนะ นะครับคัดลูกทิ้งอันนี้น่าเสียดายนะครับอันนี้ก็อย่างบอกว่านะครับผมพยายามผลักดันนะครับ เรื่องของการซื้อขายที่เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้ก็จะไปได้เป็นเพียงแค่ ปุ๋ยนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่ไม่ยังลูกเล็กอยู่ที่เราเห็นอยู่ว่ามันจะต้องคัดลูกนะครับ คัดนะเพราะว่าขนาดของผลนะครับ มันอยู่ในช่วงของผลใหญ่มันมาเนี่ยนะครับ ก็สามารถได้เก็บออกไปก่อนได้ ก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น อย่างเช่น ทำอาหารสัตว์ หรือถ้ามีโภชนาการอย่างที่ผมบอกครับ มันก็สามารถที่จะไปทำเรื่องของอาหารของคนได้ด้วยนะครับ ก็เป็นการซื้อขายก็เกิดมูลค่าเพิ่มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการผลักดัน อันนี้หวยออกหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เลขหกนะครับ โอ้มาละใบโกโก้ใบหวยครับ วันที่ยี่สิบห้านะวันนี้นะครับ ก็เนี่ยคัดลูกทิ้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมฮะ คัดลูกทิ้งกล้องพยายามจับนะซูมนะครับเห็นไหมฮะคัดลูกหมดเลยแต่ก่อนเป็นลูกเล็กหมดนะครับเห็นไหมฮะคัดลูกหมดเลยตาดอกตามตาดอกก็จะเหลือลูกใหญ่อันเนี้ยอันนี้ก็ดูว่ามันจะคัดลูกไหมถ้าปกติถ้ามันใช้ ประโยชน์ได้ตัวนี้นะครับ ผมก็จะจริงๆนะครับ ถ้ามันเป็นโภชนาการก็สามารถเก็บไปได้นะอันนี้เป็นเหมือนกระเจี๊ยบเขียวนะ เราทานเป็นกระเจี๊ยบเขียวได้นะครับอันนี้ครับไปทำทานกับน้ำพริกได้เด็ดไปนะครับ ต้นนี้ก็ถูกจองไว้เป็นทานสดเรียบร้อยแล้วนะครับ แม้อันนี้ก็คัดลูกผม คัดลูกเห็นไหมฮะลูกคัดลูกนะฮะ ประมาณนี้นะ คัดลูกนะคัดลูกเยอะเลยครับคัดลูกเนี่ยเห็นไหมคัดลูกมาเยอะคัดลูกมาเยอะเลยครับ ยิ่งออกไปปลายกิ่งนะครับนะฮะปลายกิ่งมันมันมันก็จะยิ่งเหลือน้อยนะเพราะว่า ระบบท่อน้ำเลี้ยงมันก็จะมาเลี้ยงโคนต้นมากกว่าที่ต้นมากกว่ากิ่งหลักมากกว่านะเห็นไหมกิ่งหลักเนี่ยดกเลย นะกิ่งหลัก ดกไหมครับเต็มเลยครับนะครับนี่ต้นอายุเข้าแปดปีแล้วนะครับดกเต็มเลยครับทีนี้มาเห็นอันนี้กิ่งนะใช่ไหมมาดูกิ่งครับ กิ่งจากกิ่งนะฮะอันนี้กิ่งอันนี้กิ่งคาคบ นะฮะแตกมาแต่ตอนแรกกิ่งคาคบมันก็จะแตกฉัดขึ้นไป ตัวเนี้ยเป็นกิ่งแตกฉัดขึ้นไปละ ผมก็จะให้แตกฉัดขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้ไม่ให้เข้าข้างบ้านด้านโน้นผมก็ตัดนะฮะปล่อยปล่อยกิ่งนี้แต่งกิ่งขึ้นไปแตกฉัดขึ้นข้างบนพยายามแตกฉัดขึ้นบนละ เดี๋ยวก็จะตัดยอดปลาย ปลายยอดลงไปเพื่อไม่ให้มันสูงครับเก็บยากเนาะต้องใช้ ไม้ครับ ไม้ต่อกับเคียวครับแล้วก็ เกาะลงมานะครับ มันก็ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปใช่ไหมครับนะฮะเพราะว่าตาดอกมันมีหมดนะนะครับตาดอกตามต้นตามกิ่งนะครับตาดอกหมดเพราะฉะนั้นกิ่งเล็กครับกิ่งเล็กอ่าอันนี้คือกิ่งหลักนะกิ่งแตกขาคบขึ้นไปกิ่งหลักนะครับ นะครับกิ่งหลักก็จะเลี้ยงลูกได้ดีกว่ากิ่งรองนะครับหรือกิ่งกิ่งแยกไปกิ่งน้ำค้างนะครับอันนี้ก็คัดลูกทิ้งกัน <coughs> อันนี้ก็น่าจะคัดนะใช่ไหม น่าจะคัดละเพราะมันเป็นรุ่นของมันเนาะนะครับเนี่ยถามว่าโกโก้ติดลูกทั้งปีไหมแต่จะทำยังไงให้มันติดลูกได้สม่ำเสมอตลอดทั้งปีอันนี้คือสิ่งที่จะต้องมาบูรณาการกับเห็นไหมฮะคัดลูกนะฮะย้อนแสงนิดนึงนะ นะครับเห็นไหมอันนี้เห็นไหมสังเกตได้ง่ายแล้วครับกิ่ง นะครับ เนี่ยกิ่งกิ่งหลักมาแล้วครับมาแตกเป็นกิ่งกิ่งย่อยลงไปครับกิ่งกระโดงขึ้นไปเห็นไหมฮะเป็นกิ่งน้ำค้างครับ ลูกเนี้ยไม่เหลือแน่นอนนะครับเห็นไหมมันจะเหลือน้อยมากนะ อ่ะ เห็นไหมไม่มีนะอันเนี้ยเวลาตัดแต่งกิ่งก็จะตัดพวกนี้ออกไปกิ่งพวกนี้ออกไปเห็นไหม นะฮะเห็นไหม นะครับ เห็นไหม นะครับอันนี้อันนี้ก็จะกิ่งกิ่งกระโดงขึ้นไปเนาะ นะครับกิ่งกิ่งหลักนะครับก็แตกแยกเป็นกิ่งรองลงไปแยกกิ่งรองลงไป นะครับดกไหมนะครับ อ่าประมาณนั้นนะมีหลายคนก็พยายามจะผสมเกสรนะเพราะบางสายพันธุ์ผสมเกสรยากครับ มันต้องมาใช้คนผสมเกสรเนี่ยเห็นไหม แยกกิ่งมานะครับ ไล่ลงมาเลยเห็นไหมกิ่งโน้นมานะครับ ยิ่งปลายกิ่งมันก็จะเหลือลูกน้อยลงเห็นไหมเนี่ยคัดลูกทิ้งหมดเลย อันนี้คือคัดหมดเลยนะครับสามลูกนี้ถูกคัดหมดเรียบร้อยละ นะ ย้อนแสง ครับ มาดูได้เห็นไหม สีอาจจะไม่จับเนี่ยคัดหมดเลยนะครับคัดลูกทิ้งหมดเลย นี่คือลักษณะของโกโก้นะ นะครับประมาณนี้เลย เกิดมูลค่ามันก็จะทำให้เกิด อ่า คือพัฒนาในเรื่องของการนำไปใช้มากขึ้นมันก็จะทำให้เกิดมูลค่าเนาะนะครับอันนี้คัดแล้วนะครับเพราะสีมันเปลี่ยนแล้วเนี่ย คัดแล้ว เดี๋ยวขอ กล้องโฟกัสหน่อย ได้ไหม อ่า ได้ประมาณนี้นะก็ถ่ายทำจากมือถือนะครับมือถือผมก็ยิ่งมีปัญหาอยู่เดี๋ยวก็รอ การเปลี่ยนอยู่ครับผมจะถ้าใครมีมือถือที่สามารถที่มีนอกจาก iPhone นะ iPhone ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ใครมีมือถือรุ่นไหนนะครับอันนี้ผมกำลังค้นหาอยู่ว่ารุ่นไหนที่มันสามารถถ่ายถ่ายทำแบบ เอ่อ กลับหน้ากลับหลังได้เลยครับ ถ่ายทำคลิปกลับหน้ากลับหลังเลยนะครับมือถือนะไม่ใช่เป็นอย่างอื่นเพราะว่าผมไม่อยากจะถ่าย เทข้อมูลลงไปที่อื่นแล้วก็ค่อยไปโหลดลงเนาะเพราะผมทำคลิปเรียวเป็นส่วนใหญ่นะครับทำคลิปเรียวเป็นส่วนใหญ่ ก็แนะนำมาได้ครับว่าเป็นรุ่นไหนเนาะของยี่ห้ออะไรผมใช้ Oppo อยู่นะครับเมื่อก่อนใช้ Samsung แล้ว Samsung รู้สึกเปลี่ยนบ่อยมากก็เลยไม่ไม่ไหว นะครับก็เลยมาใช้ Oppo รู้สึกแล้วใช้ใช้ทนใช้นานมาก Oppo เนี่ยนะครับนี่ถ้าไม่ตกแตกนะครับผมก็ไม่น่าจะมีปัญหามันตกตกนะครับขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็หล่นลงมาแตกนะครับก็จะกระจายเลยจอแตกครับเปลี่ยนจอใหม่มันก็เลยกลายเป็นปัญหาก็แนะนำมาได้ครับเพราะมีความจำเป็นมากนะครับพอรุ่นเนี้ยอย่างในรุ่นนี้นะครับผมถ่ายทำอันนี้คือถ่ายทำผ่าน TikTok นะครับผ่านแอป TikTok นะครับ แล้วก็แอป TikTok มันข้อจำกัดอยู่คือสิบนาทีนะครับถ่ายทำได้สิบนาทีแล้วมันก็จะตัดไปนะครับแล้วผมก็บันทึกลงเครื่องแล้วก็เอาลงคลิปนะครับเห็นไหมฮะประมาณนี้ก็ใช้เทคนิคการเอาแต่ถ้ามันเป็นแบบ กล้องที่มันสนับหน้าหลังได้เลยนะครับมันก็สามารถที่จะ ให้ให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับมาทำผ่านอ่ะเนี่ยกลับกลับก็คือวิธีเทคนิคครับกลับมาเรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือถ่ายทำต่อเนื่องนะผมไม่ได้หยุดพักกล้องนะครับก็ให้เห็นหน้าเห็นตากันประมาณนี้ ก็พยายามอยู่ครับว่าทำยังไงให้มัน smooth ที่สุดเนาะ ราคา ตอนนี้ใครได้เยอะได้น้อยยังไง นะครับ แชร์กันมาครับว่าที่ไหนบ้างให้ราคาสูงบ้างอะไรครับ สิ่งหนึ่งที่บอกบอกบอกเรื่องราคากันเนี่ยก็เพราะอะไรครับมันเป็นการกดดันผู้ซื้อนะเกิดการพัฒนาการแข่งขันครับที่นั่นได้ราคานี้ราคาน้อยที่นั่นราคาน้อยอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่บอกว่าน้อยอกน้อยใจกันแต่ว่ามันการผลักดันเข้าไปกับระบบรวมครับว่า ทำไมแต่ละที่ซื้อแตกต่างกันมันก็จะเป็นการแชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนว่าเออที่นี้เขาซื้อไปเพื่อทำอะไรที่นั่นเขาซื้อไปเพื่อทำอะไรที่นี่ได้มาราคายังไงครับประมาณนั้นนะครับอย่างเมื่อเช้าก็ทางฟิลิปปินส์ถามมาอีกแล้วนะครับว่าอยากจะนำเข้าทั้งที่เมื่อก่อนนะครับก่อนโควิดนะครับ นำเข้ามาประเทศไทยนะครับอยากจะเอานำเข้ามาประเทศไทยเมล็ดไม่พอค่ะเอ้ยเมล็ด เอ่อตอนเนี้ยนะครับของฟิลิปปินส์ไม่พอครับไม่พอ ก็เลยจำเป็นนะครับตอนนี้ ผู้ลงทุนนะครับประเทศจีนนะครับรู้สึกว่าไปลงทุนหลายๆประเทศแล้วเพราะว่า ความต้องการใช้ในประเทศจีนสูงขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะนะครับคนรุ่นใหม่เริ่มเข้าถึงประโยชน์การนำไปใช้ของโกโก้มากขึ้นนะครับทำให้ ตอนเนี้ย เฉพาะประเทศจีนประเทศเดียวนะครับปลูกทั้งโลกอ่ะมันมันยังไงก็ไม่พอครับนะครับมองถึงความต้องการใช้นะนะครับอินเดียเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับมาเยอะมาก อินเดียนะครับตลาดหลากหลายเข้ามาเลยแต่ราคาก็ยังไม่สูงนะครับจีนเนี่ยมีเหวี่ยงให้ราคาอยู่นะครับเพราะว่าบางกลุ่มเขานำไปใช้อีกประเภทหนึ่งนะครับ เพราะนั้นไทยเองก็ต้องดูกันไปครับว่าใครทำมูลค่าได้เยอะขึ้นนะครับก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าจอง supply chain นี้ไว้มากขึ้นเมื่อเช้าก็ได้คุยกับแหล่งทุนก็ อัปเดตมาครับว่ารออีกนิดเดียวรออีกนิดเดียวเพราะว่าตอนนี้ก็ จะได้เปลี่ยนใหม่ใครติดตามเรื่องเครดิตคาร์บอนผมก็แชร์ไปแล้วนะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาเห็นประมาณไหนยังไงเพราะนั้นผลพลอยได้นะเครดิตคาร์บอนเขาเรียกผลพลอยได้นะครับไม่ใช่รายได้หลักนะครับรายได้หลักเกิดจากกระบวนการที่สร้างประโยชน์ตรงนี้มากกว่า กะก็พบในคลิปต่อไปนะสิบนาทีผมจำกัดไว้แค่นั้นเพราะว่าใช้ ผ่านแอป TikTok ครับ แชร์ประสบการณ์ครับวันนี้ครับสวัสดีครับ